สวัสดีค่ะ คลิปนี้ ลูกหมูจะมาชวนเพื่อนๆ ถักกระเป๋าใส่โทรศัพท์แบบง่ายๆนะคะ pattern นี้ถักง่ายนะคะ มือใหม่ก็สามารถถักได้ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีไหมพรมขนาดสี่พายนะคะ วันนี้ลูกหมูใช้สี เจ็ดสี่ศูนย์ นะคะ เข็ม crochet ลูกหมูใช้เบอร์ ห้าทับศูนย์ นะคะ หรือขนาดหัวเข็ม สามจุดศูนย์ศูนย์ เอ็ม กรรไกร เข็มเก็บเศษไหม แล้วก็จะมีกระดุมแฟนซีนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้กระดุมแบบอื่นก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆมีได้เลยนะคะ เราจะขึ้นชิ้นงานแบบโซ่ขึ้นโซ่ทั้งหมด สามสิบห้า โซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า พอเราถักได้ สามสิบห้า โซ่นะคะ เราก็จะถักย้อนลงไปนะคะ สามสิบสี่ เอ็กซ์ หลักที่ สามสิบสี่ ตรงนี้นะคะ เราจะถัก X สองครั้งในหลักเดียวกัน สัญลักษณ์ก็คือ V พอเราถัก V เสร็จแล้วนะคะ เราก็ถักวนขึ้นมาจนจบแถว เก็บเศษไหมตรงนี้ไปด้วยนะคะ พอเราถักมาจนจบแถวนะคะ เราก็จะ เลื่อนห่วงนะคะ เชื่อมต่อชิ้นงาน เราจะถักนะคะ ก้นกระเป๋าขึ้นไปอีกหนึ่งแถวนะคะ เราจะถัก เส้นเดียวด้านในนะคะ ถัก X นะคะ X เส้นเดียวด้านใน สัญลักษณ์ X ตัวนี้จะมีขีดนะคะ จะมีขีดอยู่เส้นใต้นะคะ ถักไปจนจบแถวเลยนะคะ แถวที่สองนะคะ แถวที่สองตรงนี้เราจะถัก X นะคะ ถักคอทอหรือ X นะคะ ปกตินะคะ ถักเกี่ยวสองเส้นแบบนี้ปกติไปอีกหนึ่งแถวนะคะ แถวต่อไปนะคะ แถวที่สาม เราจะถัก สองโซ่นะคะ ขึ้นโซ่สอง เราจะถักทีนะคะ ถักลงมานะคะ จาก หลักโซ่ตรงนี้นะคะ ถักมา เราจะถักใต้ x นะคะ ใต้หลัก ที่หลักโซ่แรกตรงนี้นะคะ ถักทีหนึ่งหลัก แล้วก็ถัก x นะคะ หนึ่งหลักที่หลักถัดไป แล้วก็ถัก T เราจะไม่ได้ถักตรงหลักโซ่นะคะ เราก็จะขยับลงมานะคะ ถักตรงนี้ แล้วก็ถัก x ที่หลักปกติ แล้วก็ถัก T นะคะ ที่หลักตรงด้านล่างตรงนี้ ถัก x ถัก T ถัก x ถัก T ถักแบบนี้นะคะ สลับไปจนจบแถว แถวต่อไปนะคะ แถวที่สี่ แถวที่สี่เราจะถักโซ่สอง ตรงนี้นะคะ ที่หลักแรกตรงนี้นะคะ เราจะถัก T นะคะ ถัก T แล้วก็ถัก X นะคะ หลักถัดไปนะคะ ตรงนี้ที่เป็น X นะคะ เราก็จะถักเป็น T หลักที่เป็น T นะคะ เราก็จะถักเป็น X ถักสลับกันไปนะคะ จนจบแถว ถัก T เราก็จะถักเป็น X นะคะ ถักตรงนี้เป็น X นะคะ เราก็จะถักเป็น T ทับลงไปนะคะ ถัก X ถัก T ถัก X ถัก T ถัก X ถัก T ให้เพื่อนๆถักแบบนี้นะคะ สลับไป ให้ได้ความสูงนะคะ ตามที่เราต้องการ หรือ ให้ได้ความสูงเท่ากับ ตัวโทรศัพท์นะคะ พอเราถักมาได้ความสูงเท่ากับตัวโทรศัพท์ของเราแล้วนะคะ ประมาณเท่านี้นะคะ เราจะถักเก็บนะคะชิ้นงานนะคะ ถักเก็บชิ้นงานรอบชิ้นงานนี้นะคะ เราจะถัก X หรือคอทออีกหนึ่งรอบนะคะ พอเราถักมาจนจบแถวนะคะ เราก็จะถักตัว คล้องกระดุมนะคะ สายคล้องกระดุม เราจะหาตำแหน่งกึ่งกลางนะคะ ให้เพื่อนๆพับแบบนี้นะคะ เราจะเอาตรงนี้เป็นกึ่งกลางนะคะ พอเราได้ตำแหน่งกึ่งกลางตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถัก เก็บขอบนะคะ เลื่อนห่วงนะคะ ไปทุกหลักนะคะ แบบนี้นะคะ ถัก ซี หรือเลื่อนห่วงนะคะ ไปทุกหลัก ให้ถักมาจนถึงตำแหน่งนี้นะคะ ตรงที่เรา เข็มกัดไว้ตรงนี้นะคะ เราซีมาจนตำแหน่งที่เรา มาร์กไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด สิบสาม โซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม พอเราได้ สิบสาม โซ่นะคะ เราก็มาซีลงที่ตำแหน่งเดิมนะคะ ที่หลักเดียวกัน แล้วเราก็ซีเลื่อนห่วงมาจนจบแถวนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะติดกระดุมนะคะ ให้ตรงกับสายคล้องนะคะ เราจะใช้ไหมนะคะ ตัวเดียวกันกับตัวที่เราถักชิ้นงานนะคะ ก็คือไหมพรมตัวนี้นะคะ สีพาย เราจะแกะออกมานะคะ สองเส้นนะคะ จะได้เส้นเล็กสองเส้นแบบนี้นะคะ ใช้เข็มนะคะที่เป็นเข็มปักคอตติสก็ได้นะคะ ที่เบอร์เล็กที่สามารถลอดกับตัวกระดุมได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเป๋า ถักใส่โทรศัพท์แบบง่ายๆนะคะ pattern นี้ถักง่ายนะคะ มือใหม่ก็สามารถถักได้ ใช้เวลาในการถักไม่นานนะคะ สำหรับคลิปนี้ลูกหมูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ